สวัสดีครับ ผม Big Scanner นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ แท็บเล็ตตัวนี้ที่อยู่ในประเทศไทยตัวนี้ที่ แรม ROM สูงนะครับ ตอนนี้ผมก็เผื่อลูกค้าจะเลือกนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะส่งไปฝั่งลาวนะครับ แรม สิบหก ครับแปดบวกแปด ROM สองห้าหก นะครับ ตัวนี้นะครับ ประกัน หนึ่ง ปี Android สิบสี่ นะครับ ก็สามารถลูกค้าสามารถไปทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ ผมเผื่อเอาไว้ให้แล้ว สองร้อยห้าสิบหก กิก ถือว่าเยอะมาก ความคุ้มค่าก็โอเคนะครับ เป็นหัวแมทโครเหมือนเดิม ตัวนี้ เป็นหัวแปลง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ที่ผมให้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หัวแปลง ยี่สิบสี่ โวลต์จะไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่า มันจับสัญญาณทั้ง K-line สัญญาณโปรโตคอลต่างๆ ค่อนข้างเสถียรนะครับ โดยตรงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีแถมมาให้อยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นที่ผมเคย test ให้ดูเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ คอยนะครับ คอย หัวฉีดอย่างเงี้ย ในการที่ว่า ยังไม่มีอุปกรณ์ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ ตัวนี้แต่ผมให้ลูกค้าบัตรบัตรกีเองนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเสียบด้านบนนะครับ ตัวนี้เสียบด้านบนก็คือ สามารถต่อเข้าระบบ หัวฉีดหรือว่ารีเลย์ test ระบบผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างเขาก็จะมีสายมาให้นะครับ หรือจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ก็ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ต่อเข้าไฟ สิบสอง ก็ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวสาย test ตัวนี้ก็จะมีมาให้บัดกรี ลูกค้าสามารถบัดกรีเองได้เลยครับ อย่าง อ่า อย่างเช่น test คอยอย่างเงี้ยครับ อ่า อันนี้เป็นหัวฉีดแก๊สนะครับ ที่ผม test เคยทำการทดสอบให้ดู นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นคอยแก๊สนะครับ แล้วก็หัวฉีดต่างๆ รีเลย์ได้ครบหมดนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมให้ เพราะว่าตัวนี้เขาจะจ่ายสัญญาณพันออกมานะครับ ไม่ใช่รีเลย์ จ่ายสัญญาณพันเพื่อที่ว่าทำการทดสอบในกรณีที่เรายังไม่มีเครื่องยังไม่พร้อมนะครับ สามารถใช้ตัวนี้ก่อนได้นะครับ หรือบางคนจะไป ดี ไอ วาย ดัดแปลงสร้างเครื่องมือขึ้นมาเองต่อเนื่องได้นะครับ อืม สร้างเพื่อที่ว่า test ทดสอบคอยต่างๆ เวลาสมมุติว่า เราฉีดฉีดล้างด้วยสเปรย์กระป๋องอย่างเงี้ย อ่า คอยไอหัวฉีด หัวฉีด หัวฉีดเบนซินอย่างเงี้ยครับ ปกติเราอ่ะจะต้อง อ่า บางท่านนะครับ บางอู่เขาก็แตะขั้วแบตแต๊กแต๊กแต๊ก อันนี้ไม่ต้องครับ เขาจ่ายสัญญาณพันออกมาเลยครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะ รองรับสัญญาณโปรโตคอล รถบรรทุกโดยตรงนะครับ อ่าจะช่วงขยายสัญญาณจะเสถียรนะครับที่ ผมให้ดูเพราะว่า เดี๋ยวจะได้ไม่ไม่หลงทางกันนะครับว่าเอ้ยตัวนี้มันก็คือหัวแปลงยี่สิบสี่ทั่วไปไม่ใช่ครับสามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะครับแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ เช่นเคยครับ ผมเอา โอ บี ดี Pro Software นะครับเหมือนเดิม นะครับ จะค่อนข้างเสถียรนะครับอันนี้จะเป็น เอช ดี นะครับ เอช ดี รถบรรทุกรถเนี่ยครับรถบัสเครื่องจักรหนักนะครับ รถจักรยานยนต์ตอนนี้มีเพิ่มเข้ามานะครับ อ่ามีเวปป้าอ่ามียามาฮ่ามีเวกตอรี่นะ เค ที เอ็ม นะครับก็เช่นเคย บี เอ็ม Harley Ducati Honda นะครับ Suzuki นะครับที่เพิ่มมามีเวปป้าด้วยตอนนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลอง test อ่า demo ให้ดูนะครับ อันนี้ test ผม test ครับอันนี้เป็นอ่า demo เป็น Harley นะครับ การตรวจจับ ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือรถยนต์ในการตรวจสอบได้เช่นกันครับ หรือเลือกรายการระบบก็จะกลับมาหน้าเดิม นะครับบางคนก็ชอบอ่า topology หรือรายการระบบผมว่ารายการระบบมันง่ายสุดเวลาเจอโค้ดเจออะไรเงี้ยสามารถต่อ search ต่อได้เลยนะครับ หรือ topology อ่ะกดเข้าไป กดป้อนนะครับ ก็เช่นเคยสั่ง test อุปกรณ์ อ่าอย่างนี้ครับ อ่านโค้ดลบลบโค้ดเหมือนเดิมครับ อ่าเคลียร์โค้ดอย่างเงี้ยผมเคลียร์โค้ดอ่าใช่อ่า กดแปลก็ได้ครับ เอาตัวนี้เน็ตอ่าไม่ค่อยดีนะครับ การแปลหรืออะไรอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับอยู่ที่อินเทอร์เน็ตอ่าเดี๋ยวผมรอให้ เน็ตผมไม่ดีอยู่ตอนนี้อ่าครับ ถ้าเน็ตไม่ดีก็จะ มันจะแปลไม่ได้นะครับ อืม แปลล้มเหลวเห็นไหมครับ กดตกลงอ่าน read full code ต่อไม่มีโค้ดแล้วครับกดออก นะครับ อันนี้ผมกดออกอีกทีหนึ่ง หรือเลือกเฉพาะก็ได้ครับ อ่านค่าสดอย่างนี้ครับเลือกทั้งหมดตกลง อันนี้คือคือการอ่านค่าสดนะครับ อันนี้ก็เช่นเคยหรือจะดูเป็นกราฟก็ได้ครับ หรือตั้งเล้งต่ำสูงได้เหมือนกันครับ นะครับ เอเชีย ยุโรป โอเค ครบหมดครับ การวินิจฉัยหรือไปแนวรถไฟฟ้านะครับ คอม สามารถ test คอม อี วี อย่างนี้ครับ แต่ผมต้องต่อหัวนะครับ แต่ผมขออนุญาต อันนี้ผมจะ test คอม อี วี นะครับ ต้อง อันนี้จะต้องเสียบ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบ เสียบหัว test ลองนะครับ กดตกลงเพราะเขาจะถามหาบลูทูธนะครับ นี่ครับ test ตัวไหน อ่า บี เอ็ม Audi บี วาย ดี อย่างนี้ อ่าครับ Dolphin อ่า เนี่ย อืม เขาก็จะบอกรายละเอียดครับ เห็นไหมครับ ว่าสายอันไหนคือ แคนโล แคนไฮ นะครับ อืม สายสัญญาณนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ start อ่า test อย่างเงี้ยครับ อืม ตัวนี้ผมไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่ได้ต่อระบบรถโดยตรงตอนนี้ครับ แล้วก็เป็น อ่า test อ่า ดี ซี ดี ซี กดตกลงครับ โมเดล จะเอาอะไรดี บี วาย ดี แล้วกันครับ อีกทีหนึ่ง ยัง จี ดี วาย ที หก นะครับ อันนี้ หกจุดหก กิโลวัตต์ อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะบอกนะครับ การเชื่อมต่อแล้วมีปัญหาหรืออะไรเงี้ย ทางนี้จะไม่ได้รับผิดชอบอะไรนะครับ เหมือนกัน เหมือนกันทุกที่ครับ ตกลงนะครับ ผมให้ดูต่อ ตัวนี้ สามร้อยสามสิบ จี ดี Start นี่เราไม่ได้ต่อเช่นเคยครับ เห็นไหมครับ เทสได้หมดครับ ของเรา คือซอฟต์แวร์ที่ให้คือใช้งานได้หมดเหมือนกันครับ โอ บี ซี อี วี กดตกลง เป็นการ test นะครับ บี วาย ดี เหมือนเดิม อย่างนี้ครับ สี่ร้อยโวลต์ โอเค สตาร์ทนะครับ stop นะครับ กด test ได้หมดครับ ของเราฟังก์ชันให้มาเต็มๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ test อี วี อ่า อันนี้ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ Audi กับ Benz ไม่แจ่มนี่ครับ Mercedes-Benz อย่างเงี้ยครับ แบตเตอรี่ driver Start Stop นะครับ ก็ใช้งานได้ทุกตัวครับ ครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ผม Big Scanner ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ